จัดอันดับราศีมั่งคั่งประจำเดือนกรกฎาคม 2567ในเดือนกรกฎาคม 2517 นี้นะครับ การโคจรของทั้งดาวพฤหัสบดี ดาวอังคารนะครับ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ ดาวพระพุธเนี่ยโคจรอยู่ในมุมที่ ดีมากนะครับ ต่อคนทั้ง 5 ราศีนี้นะครับทำให้คนทั้ง 5 ราศีเนี่ยถูกจัดเข้าในอันดับราศีที่มีเกณฑ์ที่จะมั่งคั่งในช่วงเดือนกรกฎาคม 2517 นี้นะครับ อันดับที่ 5 คือคนลัคนาราศีกันย์นะครับคนลัคนาราศีกันนะครับ ดาวพระศุกร์ดาวการเงินเนี่ยโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคในภพลาภะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ดาวราชาโชคเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับ ความสะดวกสบายความสำเร็จที่ได้มาแบบไม่ยากเย็นได้มาแบบง่ายๆนะครับ ได้มาแบบสุขสบายนะครับ ตามชื่อนะครับ ราชาโชคนะครับโคจรไปอยู่ในภพลาภะ ลาภะก็เปรียบเสมือนบ่อเงินบ่อทองบ่อโชคบ่อลาภของลัคนาเองนะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 นี้ คนลัคนาราศีกันก็มีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่ ลาภใหญ่ได้เช่นกันนะครับ นอกจากดาวพระศุกร์เนี่ยจะโคจรอยู่ในภพลาภะแล้วครับ ยังมีดาวพระอาทิตย์นะครับ และดาวพระพุธ โคจรเป็นกลุ่มดาวที่กำลังในภพลาภะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นดาวที่มาจากภพวินาศ หมายถึงการคาดไม่ถึงนั่นเองนะครับ อาจจะมีโชคใหญ่ โชคแบบลับๆก็ได้นะครับ เพราะภพวินาศหมายถึงเรื่องลับๆนะครับ และดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวนั่นเองครับ ดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะแน่นอนครับก็มีโชคมีลาภอยู่แล้วนะครับ แถมดาวพุธเนี่ยมาจากภพกัมมะอาจจะมีโชคมีลาภจากการทำงานด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ จะเป็นจังหวะดีๆแก่ดวงชะตาในเรื่องของการเงินให้แก่คนลัคนาราศีกันในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 นี้นะครับ และอันดับที่ 4 นะครับก็คือคนลัคนา ราศีเมษนั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีโคจร เข้าสู่ภพกระดุมพระของคนลัคนาราศีเมษเนี่ย ก็เป็นโอกาสดีๆเป็นจังหวะดีๆในการเปิดหารายได้ในการสร้างช่องทางทำมาหากิน ช่องทางการหารายได้ใหม่ให้แก่คนราศีเมษมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับคนลัคนาราศีเมษเนี่ยหากรักษาจรตกภูมิที่ดีและตีไวอยู่ในจุดที่ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยพลิกฟื้นหมดหนี้หมดสินได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีเมษจึงถูกจัดว่าเป็นดวงชะตาที่ดีในเรื่องของการเงินอยู่ในอันดับที่ 4 ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2507 นี้นะครับ และอันดับที่3นะครับก็คือคนลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะครับคนลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงินโดยตรงนะครับโคจรเข้าเล็งลัคนานะครับมีโชคใหญ่ลาภใหญ่แน่นอนการเงิน จากช่วงก่อนหน้านี้ที่เคยมีปัญหาหลังจากนี้การเงินจะมีแต่เรื่องดีๆเรื่องที่จะเซอร์ไพรส์ดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอนนะครับและแถมในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับดาวอังคารโคจรเล็งลักอีกนะครับตามตำราเนี่ยคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยถือเป็นราศีกีตะราศีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอังคารและราหูเล็งลักเนี่ยตามตำราท่านว่าเป็นองค์เกณฑ์จรเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ทั้งองค์เกณฑ์ดาวอังคารเล็งลักทั้งดาวพฤหัสบดีเล็งลักนะครับเชื่อว่าคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีโอกาสดีๆมีความคิดดีๆมีช่องทางการหารายได้ดีในเรื่องของเงินในเรื่องของทองเข้ามาแน่นอนเข้ามาพลิกฟื้นชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนลัคนาราศีพิจิกแน่นอนนะครับยังไงก็ขอใจช่วยด้วยนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นดาวที่มาจากภพอรินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยยิ่งมีการต่อสู้ยิ่งมีการแข่งขันเนี่ยก็จะยิ่งเกิดความสำเร็จขึ้นนะครับแก่ดวงชะตานะครับและอันดับที่2นะครับก็คือคนลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีทับลัคนะครับย่อมพบเจอโชคพบเจอสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลต่อชีวิตแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทองและเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็มักจะมีเข้ามาให้แก่คนลัคนาราศีพฤษภอยู่แล้วนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับดาวพระพุธดาวการเงินนะครับโคจรเข้าสู่ภพสัญชะนะครับ สัญชาหมายถึงการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากการเดินทางนะครับ ดาวพฤหัสบดีก็มาจากภพลาภะเองนะครับแถมนอกจากดาวพฤหัสบดีจะมาจากภพลาภะยังมาจากภพมรณะนะครับไม่แน่นะครับมรณะเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนะครับ คนลัคนาราศีพฤษภก็อาจจะมีโชคจากความเป็นความตายโชคจากมรดกก็ได้นะครับโชคจาก อย่างเราอาจจะไปวัดไปวาก็ได้ไปทำบุญก็ได้นะครับอาจจะได้เลขได้อะไรมานะครับก็เรียกได้ว่าการเงินก็อยู่ในจุดที่ค่อนข้างโดดเด่นมากนะครับสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภและอันดับที่1นะครับก็คือคนลัคนาราศีกรกฎนั่นเองนะครับทำไมต้องเป็นคนลัคนาราศีนี้นะครับการโคจรของดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์โคจรทับลัคนานะครับแถมมีดาวพระฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพลาภะอีกนะครับโหเรียกได้ว่า ช่วงนี้นะครับดวงชะตาของคนลัคนาราศีกรกฎจะต้องดีเด่นแน่นอนนะครับดาวพระอาทิตย์ทับลัคดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่มาจากภพกระดุมพระนั่นเองนะครับกระดุมพระก็หมายถึงเรื่องเงินเรื่องทองครับทับลักก็มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องเงินเรื่องทองมีโชคถึงตัวดาวพระศุกร์ก็มาจากภพลาภะเช่นกันนะครับนะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะครับก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จก็อยู่ในภพลาภะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบต่างๆเนี่ยจะส่งเสริมให้คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะมีโชคมีลาภจากคนธรรมดาเนี่ยอาจจะพลิกเป็นเศรษฐีจากคนมีหนี้อาจจะหมดหนี้ก็ได้นะครับจากคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอาจจะเป็นเศรษฐีร่ำรวยได้ก็มีถมไปนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับยังไงก็เอาใจช่วยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือ5ลัคนาราศีที่ดวงชะตาจะดีเด่นในเรื่องของการเงินมีโอกาสมีโชคมีลาภดวงการเงินจะดีมากๆในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 นี้นะครับและถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปดีจากทางช่องของเราคุณได้รับชมก่อนใครนะครับกดไลค์ขอให้คุณร่ำรวยกดติดตามขอให้เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยพันล้านหมื่นล้านนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ